ก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับพี่อีกแล้วนะครับพี่ MAxiMumTH เองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแจกเกมที่ชื่อว่าเกม Internet Cafe นะครับแบบฟรีๆนะครับของ Link Steam นะครับนะก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้เกมนี้นะครับมาดูวิธีการรับเกมนี้ได้เลยนะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Google นะครับให้เราพิมพ์คำว่า Opera GX นะครับ Opera GX นะครับเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับนะให้เราไปดาวน์โหลดขึ้นมานะครับนะ เนี่ยครับให้เราดาวน์โหลด Opera GX ให้เรียบร้อยนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่นะครับให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตข้ามคลิปไปตอนดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับก็มากดเปิดเลยนะครับให้เรากดเปิดมานะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับนะ นี่นะครับให้เราการทำการติดตั้งให้เรียบร้อย หลังจากนั้นครับรอสักครู่นะครับเมื่อติดตั้งเสร็จนะครับนะเดี๋ยวเราข้ามคลิปไปตอนติดตั้งเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการนะครับเปิด Opera GX ขึ้นมานะครับนะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับให้เราใส่ลิงก์นะครับ ที่ให้เพื่อนๆนะครับกดลิงก์ในใต้ลิงก์ของผมนะครับนะมันก็จะเด้งมาสู่หน้านี้นะครับนะก็ตอนนี้ครับ นี่ครับมันก็จะลดเหลือ0 บาทนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับมันจะยังกดไม่ได้นะครับนะก็ เราต้องเปลี่ยน VPN นะครับง่ายๆเลยครับวิธีการเปลี่ยน VPN ให้เรากดมาที่ตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับนะมันจะมีคำว่า ขั้นสูงนะครับแล้วเลื่อนลงมานะครับเนี่ยมันจะมีคำว่า VPN นะครับให้เปิดใช้ VPN นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดรีนะครับกดรีหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับเป็นตำแหน่งที่อยู่นะครับเป็น ที่อยู่อเมริกานะครับ ก็หลังจากนั้นให้เรากดรีอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากกดรีอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเข้ามากดได้แล้วให้เรากดติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็กด add to cart นะครับนะหลังจากนั้นนะครับให้เรากดตัวนี้นะครับ กดคลิกตรงนี้นะครับ ปั๊บมาแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับให้เพื่อนนะครับทำการสมัครแล้วก็เรากดล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับนะก็ส่วนพี่จะล็อกอินผ่านอีเมลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตข้ามคลิปไปตอนล็อกอินเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ครับเมื่อล็อกอินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เรากดมาแบบเดิมนะครับให้เรากด เนี่ยครับหลังจากนั้นเนี่ยครับมันจะได้ลิงก์ Steam มันจะให้เราลิงก์กับ Steam นะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะครับมันจะลิงก์กับ Steam ของเรานั่นเองนะครับนะ เนี่ยนะครับมันจะให้เราใส่ลิงก์ Steam ของเรานะครับให้เรียบร้อยนะครับนะก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่ ลิงก์ Steam แล้วก็ ไปสู่อีกหน้าหนึ่งเลยนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ได้ลิงก์เข้าหน้า Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เรากดเหมือนเดิมอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นครับรอสักครู่หนึ่งนะครับมันก็จะให้ใส่ที่อยู่นะครับนะเป็นที่อยู่ address นะครับให้เราพิมพ์มั่วๆไปนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากดประเทศไทยนะครับนะตรงนี้นะครับให้ แค่กดประเทศกับรหัสไปรษณีย์ให้ถูกนะครับนะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ให้เราหาประเทศไทยให้เจอนะครับนี่นะครับ เมื่อเราเจอแล้วนะครับ อันนี้ก็กดมั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็กดมั่วๆ อันนี้ก็กดมั่วๆนะครับ อันนี้ก็กดมั่วนะครับ ให้เราใส่ ตรงนี้ให้ถูกนะครับนะ นี่นะครับ จะใส่ตามพี่ชายก็ได้นะครับ ตามผมก็ได้นะครับ จะได้ให้กดไปนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เนี่ยนะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเข้ามาที่ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ตัวสีเหลืองๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเนี่ย นะครับ เนี่ยเมื่อเราคัดลอกตรงนี้มานะครับ เมื่อเราคัดลอกตรงนี้มา แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้ามาที่ Steam ของเรานะครับ แล้วก็มาที่ตรงเกม แล้วก็เปิดรหัสนะครับ แล้วก็กดถัดไป กดยอมรับ แล้วกดวางรหัสของเราไปนะครับ แล้วกดถัดไปไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะได้เกมอินเทอร์เน็ตคาเฟ่มาเรียบร้อยนะครับ เป็นเกมฟรีนะครับนะ ก็เนี่ยก็ไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเรากดติดตามรอไว้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ